สวัสดีครับอยู่กับ เติ้ลมหาชัย มหาชัยฝนตกหนักมากเลยครับเพิ่งตกเมื่อกี้มันตั้งตั้งเขามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับตั้งแต่เย็นสามสี่โมงเย็นแล้วครับ เนี่ยยังตกอยู่เลย ตกแรงมาก ตรงนี้ที่ทำงาน ฝนตกแรงมากเลยครับ การให้ตั้งเขามาตั้งแต่บ่ายแต่ไม่ตกมาตกตอนเย็น ตกแรงมากยังไม่หยุดเลยเนี่ย ไปไหนไม่ได้เลย แรงสุดๆฝน พรุ่งนี้น่าจะตกอีกวันหนึ่ง พายุมันเข้า มันร้อนมาหลายวันแล้วพายุก็เลยเข้า ฝนก็เลยต้องตก ตกคล้ายๆลูกเห็บอะ ตกแรงมาก สมุทรสาครมหาชัยฝนตกแรงมากเลยครับ เพิ่งตกเมื่อกี้ ตกยังไม่หยุดเลยนะยัง ลินลินอยู่เลย ตกยังลินลินอยู่เลย มอไซค์ก็ขับตากฝนกันใหญ่ ยังลินลินอยู่ยังไม่หยุดเลย ตกแรง ตกแรงมากยังไม่หยุดเลย ตกฟ้าร้องเลย ฟ้าร้องฮึมฮึมฮึม ตกทีไรฟ้าร้องทุกที สะเทือนยันบ้าน นี่ฟ้าไม่ค่อย เท่าไหร่ ร้องไม่ค่อยเยอะถ้าตกหนักกว่านี้ร้องเยอะคึมพึมเลย สะเทือนยันบ้านเลย ก็รถยังแล่นแล่นอยู่เลย ตกแรงมากฝน ไม่น่าเชื่อ แรงจริงๆนี่ก็ตกทั้งบ้าน ตกแรงมาก ยังไม่หยุดเลย ตกยังไม่หยุด แรงสุดๆเนี่ยมันตกอย่างเงี้ยดีตกเยอะๆตอนเช้าจะได้มีแดด ตอนเช้าจะได้มีแดดเยอะๆ จะได้มีของตาก ให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้เข้ามาซื้อ จะได้หมดหนี้เร็วๆ ฝนตกอันนี้จะตากได้อยู่พวกนี้ นี่ก็ดำปึ๊ดเลย มาอีกลูกนึง ดำปึ๊ดเลย ฝนสุดยอดตกไม่หยุดเลย นี่ตกปล่อยๆอยู่เลย นี่ตกปล่อยๆไม่หยุดเลย สมุทรสาครมหาชัยเนี่ยฝนตก ตกแรงมาก ลูกน้องต้องกางร่ม ตกแรงสุดๆสุดยอดเลยฟ้าร้องเปรี้ยงๆเลย เนี่ยตรงนี้ยังดำอยู่เลยเนี่ยดู มันตกอย่างแรงมาก ตกแรงมากเลยครับฝน ยังไม่หยุดเลย ถ้ามันตกอย่างเงี้ยได้ดีพรุ่งนี้จะเช้าจะได้ ตากหมึกเร็วๆ จะได้ลูกค้าเข้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มีลูกค้ามาเข้าสองเจ้า นี่ของแช่เย็น นี่ของแช่เย็น เอาไว้กับเอาไว้ให้ลูกค้าไม่กล้าเปิดเยอะมันกินไฟ เขาบอกมันกินไฟนะดูตัวเนี้ยแต่ไม่ค่อยเย็นต้องเรียกเขามาเติมน้ำยาแอร์ไม่ค่อยได้ใช้นานๆจะได้ใช้ที นอกจากลูกค้ามาถึงจะได้ ถึงจะได้สต็อกของเอาไว้พรุ่งนี้ไงได้ไม่ต้องไปเข้าห้องเย็น เนี่ยฝนยังตกอยู่เลยลินลิน ยังไม่หยุดเลยครับฝน ตกเยอะมากเลยครับ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย เปียก ฝนตกเงี้ยเปียกไปไหนไม่ได้ขนาดจักรยานขี่ยังเป็นขี้สนิมเลยฝน ผมเคยออกมาขี่ขี้สนิมหมด ฝนตกทีแรงมาก ยังไม่หยุดเลย ตรงนู้นก็ตกอีก ตกข้างหน้าข้างหลังเลย เนี่ย ฟ้าร้องโคมโคม ลูกน้องขึ้นไปเอาอะไรไม่รู้ ขึ้นไม่เอาอะไรไม่รู้ ปีนขึ้นไปฝนตกมันจะปีนอีกไม่กลัวอันตราย ไม่กลัวอันตราย ปีนไม่เอาอะไรไม่รู้ ฝนตก ตกแรงมาก นี่ก็บ่อแช่ปะโอ น้ำเกลือ ดองโต ฝนตกแรงมาก นี่ให้ดูฝนตก แรงสุดยอดเลย มหาชัยอันดับหนึ่งในฝนตก แรงมาก ยังไม่หยุดเลย ฝนตก นี่เขาเลี้ยงพวกปลากระพง หรือปลานิลนี่แหละ เป็นบ่อเลี้ยงนะ แต่ไม่มีที่ตีนะ เหมือนเป็นบ่อเลี้ยงเลยฮะ เหมือนเป็นบ่อเลี้ยงปลานิล นี่มีต้นมะคงมะขามนะ นี่ต้นมะยม นี่ลูกน้องหน่อย ไปเอาอะไร นี่ถังบำบัด มาให้ดู ฝนด้วย ฝนตกหน้าเลย เนี่ยตกยังไม่หยุดเลย ตกยังไม่หยุดเลยฝนตกแรงมาก ตกแรงมากตกยังไม่หยุดเลย ฝนอย่างเงี้ยแรงจริง แต่มันตกดินลินไม่หยุดเลย มหาชัยฝนตกครับ ตกแรงจริงๆครับ พี่น้อง มาถ่ายคลิปฝนตกให้ดู ตกแรงมาก ยังไม่หยุดเลย ยังไม่หยุดเลยครับ เนี่ยตกแรง ถ้ามันตกอย่างเงี้ยก็ดี พรุ่งนี้จะได้มีปลาตากแดดดี ฝนตกหนักมาก ตกยังไม่หยุดเลย แต่ฟ้ายังร้อง ท้องฟ้าก็ยังขาว แต่ตกทีหนัก ตกทีแรงมากฝน แรงจริงๆ สุดยอดไปเลย ฝนตกอย่างดุดัน ไม่เกรงใจใคร ตกแรงมาก ตกหนักมากยังไม่หยุดเลย แต่ยังมีรถขับอยู่ รถล่อนไปล่อนมา ขี่ไปขี่มา นี่ยังตกอยู่ ยังปอบแปะอยู่เลย น่าจะแรง ฝนขนาดนี้ มาถ่ายให้ดูฝนว่ามันตกแรงเปล่า แรงอยู่ ตกจริงๆแล้วก็ตกพรวดเดียวแล้วก็ ตกเบาๆยังไม่หยุดปล่อยๆ ยังไม่หยุดก็ยังมีรถขี่ผ่าน ขี่ข้ามสะพานผ่าน ยังมีรถขี่ผ่าน ไม่ได้ไปไหน มีรถขี่ข้ามผ่าน มหาชัยเนี่ยตกแรงมากที่อื่นกลับไม่ตกสมุทรปราการสองวันก่อนก็ไม่ตกนะ มีรุ่นพี่เขาถ่ายมาให้ดูเขาไปตกปลามาเขาถ่ายมาให้ดู มันก็ไม่ตกนะตกที่บ้านเราบ้านเดียวสมุทรปราการแดดจ้า เลย เขาถ่ายมาให้ดูที่บ่อปลา เขาถ่ายลงเฟซมาให้ดู ลงในแชทมาให้ดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เติ้ลมหาชัยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เติ้ลทำคลิปหน่อยครับขอบคุณมากครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ